นี้ครับจะขอพาทุกท่านครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดวงตาครับ iFormula แน่นอนครับเราใช้ดวงตาทุกวันนะตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าครับจนถึงเวลานอนในตอนกลางคืนทำให้เราใช้ดวงตาเป็นเวลาหลายชั่วโมงมากเลยต่อวันครับ และโดยยุคปัจจุบันครับที่เป็นยุคของดิจิทัลทำให้เราต้องจ้องมือถือจ้องคอมพิวเตอร์ตลอดเวลาจึงทำให้เกิดภาวะตาอ่อนล้าจากอุปกรณ์ดิจิทัลครับ และจากการวิจัยยังพบอีกครับว่าผู้คนปัจจุบันนะครับใช้เวลากับอินเทอร์เน็ตหน้าจอคอมหน้าจอมือถือนั้นหลายชั่วโมงต่อวันครับโดยในส่วนของคนไทยนั้นใช้เวลากับหน้าจอคอมหน้าจอมือถือกับอินเทอร์เน็ตกว่า แปดชั่วโมง สี่สิบสี่ นาทีต่อวันเลยทีเดียว และนั่นทำให้เกิดแสงที่มาทำร้ายดวงตาของเราครับซึ่งปกตินั้นแสงก็จะมาจากแสงอาทิตย์แสงจากหลอดไฟและแสงจากอุปกรณ์ดิจิตอลแต่ตาเราไม่ได้จ้องแสงอาทิตย์หรือแสงจากหลอดไฟทั้งวันครับแต่สิ่งที่น่ากลัวคือตาเรานั้นจ้องอุปกรณ์ดิจิตอลแทบจะทั้งวันเลย นั่นจึงทำให้เกิดแสงพลังงานสูงครับที่มาทำร้ายจอประสาทตาของเราครับทำให้จอประสาทตาของเรานั้นเกิดการเสื่อมได้ แต่ร่างกายของเราครับก็มีการสร้างเม็ดสีแคโรทีนอยด์ครับที่มาป้องกันอันตรายจากอนุมูลอิสระที่จะมาทำร้ายดวงตาของเราครับที่เรียกว่า macular pigment เม็ดสีนั้นติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดก็จริงแต่ไม่สามารถสร้างเพิ่มเองได้อีกตามธรรมชาติครับจึงต้องได้รับจากการรับประทานอาหารเข้าไปแต่ส่วนใหญ่นั้นเราไม่ได้รับแคโรทีนอยด์เหล่านี้ในปริมาณที่เพียงพอครับ นั่นจึงเป็นที่มาของการที่เราต้องมีตัวช่วยครับและนี่คือตัวช่วยของทุกท่านเพื่อดวงตาเลยนั่นก็คือ iFormula ครับ iFormula ประกอบด้วยลูทีนและซีแซนทีนครับที่มีประสิทธิภาพที่วิจัยทางคลินิกทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าช่วยปกป้องดูแลดวงตาที่ทำงานหนักโดยลูทีนและซีแซนทีนครับเป็นคู่หูในกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยดูแลจอประสาทตาปกป้องดวงตาจากแสงที่เป็นอันตราย ลูทีนนั้นทำหน้าที่ทั้งเป็นตัวกรองแสงพลังงานสูงและเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เกิดจากแสงที่มาทำร้ายดวงตาอีกด้วยส่วนซีแซนทีนนั้นเป็นรูปแบบพิเศษของลูทีนครับโดยลูทีนจะโดดเด่นที่รอบนอกของจอประสาทตาแต่ซีแซนทีนจะโดดเด่นที่จุดกลางจอประสาทตาครับซึ่งเป็นจุดที่อนุมูลอิสระก่อตัวมากที่สุดและซีแซนทีนยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังกว่าลูทีนอีกด้วยครับ นอกจากนี้ใน iFormula ยังมีวิตามิน ซี อี สังกะสีทองแดงซีเลเนียมเป็นวิตามินแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อดวงตาและได้ใส่ลงไปในสูตรของ iFormula ด้วยครับ และนี่คืองานวิจัยครับที่ยืนยันเลยว่าสูตรของ iFormula นั้นทั้งลูทีนซีแซนทีนและวิตามินเกลือแร่อีกห้าตัวนั้นช่วยในการปกป้องดูแลดวงตาอย่างแท้จริง และหากเราครับไม่รับประทาน iFormula การที่เราจะได้ ลูทีนซีแซนทีน สิบสอง มิลลิกรัมต่อวันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายปกติแล้วเราจะได้ลูทีนซีแซนทีนเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้นหากต้องการลูทีนซีแซนทีน สิบสอง มิลลิกรัมต่อวันเราอาจจะต้องกินข้าวโพดถึง แปด ถ้วยบรอกโคลี หก ถ้วยหรือผักขมสด สี่ ถ้วยซึ่งเป็นไปได้ยากในชีวิตประจำวันครับ และนี่เลยคือเหตุผลที่ทำให้คุณต้องหลงรัก iFormula อย่างแน่นอน เพราะให้สารอาหารที่มีความสำคัญต่อสุขภาพ และการทำงานของดวงตา ปกป้องเซลล์ดวงตาจากการทำลายของอนุมูลอิสระครับ ช่วยกรองแสงที่เข้าตา ดูแลดวงตาที่ใช้งานหนัก ดูแลดวงตาที่เมื่อยล้า ลดความไวต่อแสงจ้า และความไวต่อแสงสีที่ตัดกัน และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้จากการรับประทาน iFormula สอง แคปซูลต่อวันครับ ลูทีน สิบ มิลลิกรัม และซีแซนทีน สอง มิลลิกรัม พร้อมทั้งวิตามิน ซี อี สังกะสี ทองแดง และซีเลเนียม และ iFormula ยังผลิตด้วยมาตรฐาน หก เอส ครับ ทั้งการคัดเลือกสารสำคัญที่ดีที่สุดต่อดวงตา คือลูทีนและซีแซนทีน จากแหล่งพันธุ์ธรรมชาติครับ คือดอกดาวเรืองที่ไม่มีการใช้เคมีในกระบวนการเพาะปลูกเลย มีการตรวจสอบสเปคอย่างเคร่งครัดว่าตรงตามความเฉพาะเจาะจงได้ลูทีนซีแซนทีนตามที่เราต้องการอย่างแท้จริง มีสารอาหารเท่ากันทุกล็อตทุกขวดทุกเม็ดครับ ทั้งวิตามิน ซี อี สังกะสี ทองแดง ซีลีเนียม ลูทีน ซีแซนทีน เท่ากันทุกล็อตทุกขวดทุกเม็ด ทดสอบแล้วว่าปลอดภัยปราศจากโลหะหนักสารปนเปื้อนและจุลินทรีย์ครับ และมีงานวิจัยทางคลินิกรองรับว่าดีต่อสุขภาพดวงตาอย่างแท้จริง ขนาดแนะนำคือ สอง แคปซูลต่อวัน พร้อมอาหารหรือหลังอาหารทันทีนะครับ เหมาะสำหรับผู้ใหญ่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่ต้องสัมผัสกับแสงที่เป็นอันตรายที่มาทำร้ายดวงตา หรือต้องการสารอาหารที่ช่วยดูแลดวงตาครับ และควรรับประทานต่อเนื่องอย่างน้อย สาม เดือน สรุปครับ iFormula นั้นให้สารอาหารที่สำคัญต่อดวงตา โดยช่วยปกป้องเซลล์ดวงตาจากการทำลายของอนุมูลอิสระ มีส่วนประกอบสำคัญคือลูทีน สิบ มิลลิกรัม และซีแซนทีน สอง มิลลิกรัม จากดอกดาวเรืองธรรมชาติ มีวิตามินแร่ธาตุที่ดีต่อสุขภาพดวงตาอย่างครบถ้วน ทั้งวิตามิน ซี อี สังกะสี ทองแดง ซีลีเนียม มีงานวิจัยทางคลินิกว่ามีผลช่วยปกป้องดวงตาครับ และเพื่อประสิทธิภาพอย่างเต็มที่ แนะนำให้ทานอย่างน้อย สาม เดือน และยังผลิตด้วยมาตรฐาน หก เอส อีกด้วย ดังนั้นเพื่อสุขภาพดวงตาของทุกท่านครับ iFormula พร้อมเป็นตัวช่วยให้กับดวงตาของทุกท่านอย่างแน่นอน